ท่านผู้ชมครับความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยต้องไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่างแน่นอนนะครับแต่คงต้องเกิดจากวิธีคิดและวิธีการที่ถูกต้องครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคุณนครมีการวางแผนการทำงานยังไงทราบว่าวันนี้เนี่ยจากจุดเริ่มต้นนับแต่วันที่ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ ครับ
ชีวิตก็เป็นไปตามเป้าหมายมาโดยตลอด
ครับ
มีรายได้ที่ดีขึ้นโดยลำดับนะครับและปัจจุบันนี้ก็มีตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มีเคล็ดลับในการทำงานในการบริหารทีมยังไงบ้างครับ
ครับสิ่งแรกผมต้องบอกก่อนเลยว่าครับความสำเร็จวันนี้มันขึ้นครับอยู่ที่ว่าแรงบันดาลใจมากกว่าครับตัวผมเองก้าวแรกเข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนเกิดจากแรงบันดาลใจที่เราอยากจะหนีอาชีพทำไร่ทำนา
ครับ อ๋อครับ
นะครับคือเราอยากจะหนีอาชีพนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าอาชีพนี้มันเหนื่อยมากๆเลย
ครับ
ฉะนั้นแรงผลักตรงนี้แหละผลักให้เราเองต้องมีทางเลือกที่ดีกว่านะครับฉะนั้นวันนี้เคล็ดลับแห่งความสำเร็จของตัวผมเองผมมองว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนครับอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
มุ่งมั่นกับสิ่งนั้นครับอย่างแท้จริงครับ
ครับ
แน่นอนครับความสำเร็จไม่ไกลนะครับถ้าตัดสินใจลงมือทำแล้วก็ครับมุ่งมั่นสม่ำเสมอนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ผมทำไม่เคยขาดเลยครับคือในเรื่องของความมีวินัยนะครับความมีวินัยสำคัญครับจะทำให้หลายๆคนประสบความสำเร็จได้ครับผมเองถามว่าประสบความสำเร็จมากไหมในกิฟฟารีนก็ถือว่าในระดับหนึ่งครับแต่ยังมีหลาย
ครับ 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 ครับ
หมื่นคนครับหลายแสนคนที่ประสบความสำเร็จในกิฟฟารีนครับ
ครับ
ผมเองมีวินัยต่อตัวเองครับตั้งแต่วันแรกของการก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ครับ
ครับ
ตัดสินใจว่าทำกิฟฟารีนเป็นอาชีพจะต้องทำงานครับเหมือนเราทำงานประจำครับ
ครับ
ทุกอย่างเลยครับฉะนั้นครับการมีวินัยจึงทำให้ผมเองนะครับทำกิฟฟารีนครับไม่เคยหยุดครับสักวันเลย
ครับ
ฉะนั้นเคล็ดลับแห่งความสำเร็จก็หมายความว่าวันนี้ถ้าเรามีวินัยต่อตัวเอง
ครับ
ครับเราจะมีวินัยต่อองค์กรนะครับต่อสถาบันต่างๆนะครับฉะนั้นวินัยครับเป็นตัวกลั่นกรองให้เราเองครับประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
นะครับ
นั่นก็คือเคล็ดลับที่เราใช้มาโดยตลอด
ใช่ ครับ
มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะครับกิฟฟารีนได้มอบสิ่งดีๆที่เป็นทั้งความสุขและความสำเร็จอะไรให้กับชีวิตของคุณนครบ้างครับ
ครับถามว่าความสุขที่ได้รับจากกิฟฟารีนนะครับตอนนี้แน่นอนครับอย่างที่ผมว่าครับในขั้นต้นนะครับ
ครับ
อิสรภาพในเรื่องของเวลานะครับ
ครับ
ใครไม่เคยได้ถ้าได้จะรู้สึกว่าความสุขที่หอมที่สุดคือความสำเร็จ
ครับ ครับ
นะครับความสุขที่หอมจริงๆเลยนะมันคือความสำเร็จนะครับที่เราได้รับคำไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราตั้งใจไว้นะครับฉะนั้นวันนี้ความสำเร็จที่ได้รับนะครับแน่นอนครับคือคุณ
ครับ ครับ อิสรภาพทางเวลานี่ที่คุณนครเน้นมาก
อิสรภาพเรื่องของเวลา ใช่
ครับ
นะครับแล้วก็ครับคุณภาพของชีวิตดีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ครับได้ท่องเที่ยวต่างประเทศกับกิฟฟารีนครับ
ครับ
จนถึงปัจจุบันตั้งแต่ทำกิฟฟารีนมาก็ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ14 ประเทศ
14ประเทศแล้ว
14 ประเทศ
ครับ
นะครับได้รถได้บ้านนะครับแล้วก็
ครับ
นะครับครอบครัวครับมีความสุขขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญมีทีมงานที่ประสบความสำเร็จตามมาเยอะแยะมากมาย
ครับทีมงานที่ประสบความสำเร็จที่เราไปช่วยเขาดูแลเขาเนี่ยมีหลายท่านพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
นะครับ ครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าโด่งดังมากเลยครับถือว่าเป็นพระเอกก็ว่าได้นะครับพี่ต้นนะครับคุณปิติพงศ์ครับเลาหพงศ์ศิรินะครับท่านก็ถือว่าเป็นแชมป์
ครับ ครับ อา ครับ
sales contest ล่าสุดเลย
ครับครับ
นะครับท่านเป็นคนที่เก่งมากๆเลย
ครับ
นะครับนี่คือทีมงานนะครับแล้วก็มีทีมงานอีกหลายคนที่ประสบความสำเร็จครับตามมาเยอะแยะมากมายคุณภาพชีวิตของทีมงานก็ดีขึ้น
ครับก็เรียกได้ว่าทั้งทีมเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เราไม่ได้มีความสุขอยู่แค่คนเดียวแต่ทั้งทีมของเราที่อยู่ด้วยกันทุกคนมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีจากธุรกิจของกิฟฟารีนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป้าหมายต่อไปที่วางเอาไว้กับกิฟฟารีนล่ะครับวันนี้เป็น Exclusive Paradise และ
ครับ
แน่นอนที่สุดว่าเราเน้นย้ำกันเหลือเกิน
ครับ
และเป้าหมายทางธุรกิจกับกิฟฟารีนนี่วางแผนไว้ยังไงครับ
ครับตอนนี้ผมเพิ่งปรับตำแหน่ง Exclusive Paradise ประมาณสัก4เดือน
ครับ
นะครับถามว่ารายได้ก็ครับเป็นที่น่าพอใจครับก็เกือบๆจะ6หลัก
ครับ
นะครับแต่ว่าเป้าหมายในอนาคตแน่นอนครับวันนี้เราจะมีรายได้ที่มากกว่านะครับเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยครับมันต้องไปสร้างครับให้กับ
ครับ
downline ประสบความสำเร็จเหมือนกับเรา
ครับ
นั้นเป้าหมายหลักคือทำยังไงก็ได้นะครับตอนนี้คือจะไปทำให้นะครับ downline เองเราประสบความสำเร็จมากที่สุดเลย
ครับ
นะครับที่ตั้งใจไว้
ครับ
นะครับนี่คือเป้าหมายหลักเลย
และเดี๋ยวเราก็จะเติบโตตามไปด้วยเองนะครับเส้นทางการเดินทางมาสู่ความสำเร็จในวันนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ
คงจะเกิดขึ้นจากกำลังใจจากผู้คนจำนวนมากพอสมควร
ใช่ครับ
คุณนครอยากจะขอบคุณใครไหมครับที่อยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดครับ
ครับก็ครับอยากขอบคุณมากๆคือขอบคุณพ่อกับแม่
ครับ
นะครับเป็นผู้ที่ครับสอนเราตั้งแต่เล็กเลยให้ขยันแล้วก็อดทน
ครับ
นะครับนี่คือครับที่สุดของผมเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้ วันนี้ถ้าไม่มีบริษัทกิฟฟารีน
ครับ
ครับก็ไม่มีครับตัวผมเองมาพูดที่นี่
ครับ
นะครับขอบคุณคุณหมอต้อย
ครับ
ขอบคุณคณะผู้บริหารทุกๆท่าน
ครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณครับทีมงาน
ครับ
ครับขอบคุณในส่วนของ downline sideline นะครับแล้วก็ขับขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณตัวเองนะครับถ้าวันนี้เราไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเราเองครับก็ไม่มีครับความสำเร็จที่ได้มาตรงนี้ล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นั่นก็คือเส้นทางการเดินของคนหนึ่งคนนะครับที่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จจากการตัดสินใจ
ครับ ครับ
นะครับในการที่จะประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่าย
ครับ
ถ้าพอจะแนะนำท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ครับหลายๆคนกำลังดูรายการของเราก็อาจจะมีความหวัง
ครับ
อาจจะมีกำลังใจแต่บางคนก็มีความกังวลใจไอ้ความกังวลใจที่ว่านี้คุณนครคิดว่าถ้าเขาดูรายการเราอยู่เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลา
ครับ ครับ ครับ
งานยุ่ง เขาเป็นคนพูดไม่เก่ง
ครับ
น่าจะทำไม่ได้
ครับ
เขาเป็นคนที่ไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนไม่มีประสบการณ์ทางด้านการขาย กลัวการชวนคนกลัวการพูดคุยกับคนโอ้โหนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะถ้าเกิดเขากำลังชมรายการของเราอยู่แล้วเขามีข้อกังวลใจเหล่านี้เนี่ยคุณนครอยากจะแนะนำเขาเหล่านั้นยังไงบ้างครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ถือว่าครับสิ่งที่อาจารย์พูดมาครับ รวบรวมอยู่ในตัวผมหมดเลย
เคยเป็นมาก่อน
เคยเป็นมาก่อนอาจารย์นะครับผมในอดีตเลยนะครับถ้าให้ผมมาพูดต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยครับถ้าผมสามารถหลีกเลี่ยงได้ผมจะหลีกเลี่ยงครับสุดชีวิตเลย
ครับ <laughs> ครับ
แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งอย่างที่ผมว่านะครับความสำเร็จที่มีครับในวันนี้คือแรงบันดาลใจที่เราหาตัวเราเองเจอ
ครับ
ครับฉะนั้นนะครับสิ่งเหล่านี้ปุ๊บครับมันสร้างขึ้นจากตัวเราเองความกลัวหรือว่าไม่มีเวลาครับมันเป็นข้ออ้างครับแต่ถ้าวันนี้ครับเรามองเป้าหมายของตัวเราเองครับให้ชัดเจนว่าเราต้องการชีวิตเป็นอย่างไรครับสิ่งเหล่านี้ครับจะไม่สามารถขวางกั้นความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้ครับฉะนั้นเป็นกำลังใจให้คนที่ครับคิดว่าเอ๊ะตัวเองยังพูดไม่เก่งนะครับยังกลัวอยู่ครับไม่แน่ใจว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จหรือเปล่าผมเป็นหนึ่งแรงกำลังใจเป็นตัวอย่างที่ทุกท่านเป็นอยู่ครับในอดีต
ครับ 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 อ่า ครับ ครับ ครับคุณนครกำลังจะบอกว่าเราต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนความคิดของตัวเองก่อน
ครับ ถูกต้องครับ
เพราะว่าไอ้ความกลัวหรือความไม่มั่นใจเนี่ยมันเป็นจินตนาการที่เราสร้างขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วเราเคยมีไหมครับที่ทีมงานที่ทำงานกับเราอยู่แล้วบางครั้งอาจจะรู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจขึ้นมากระทันหัน
ครับ ครับ
โดยอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวบางอย่างที่อาจจะไม่เกี่ยวกับธุรกิจเรามีวิธีการในการให้กำลังใจทีมงานยังไงครับ
ครับ ครับคือกำลังใจนี่จะให้ดีแล้วก็ยาวที่สุดคือตัวเองต้องสร้างครับให้กับตัวเองก่อนนะครับแต่วันนี้หลายๆคนปุ๊บเนี่ยสร้างกำลังใจให้กับตัวเองไม่เป็นครับแต่วันนี้การสร้างกำลังใจให้กับคนอื่นครับหลีกเลี่ยงไม่ได้คือเราต้องฝึกเป็นผู้นำในการสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเองก่อนครับสำหรับตัวผมเองปุ๊บเนี่ยครับจะสร้างกำลังใจให้กับทีมงานคือครับก็ครับไปสร้างในส่วนของความรู้สึกดีๆกับสิ่งที่เขาหวาดกลัวอยู่ว่าเอ๊ะครับชีวิตวันนี้จะทำธุรกิจและประสบความสำเร็จหรือไม่ครับเราก็ครับไปแก้ปัญหาตรงนั้นให้ถูกจุดครับฉะนั้นวันนี้ความสำเร็จที่ครับหลายๆคนขาดกำลังใจนะครับผมบอกว่ากำลังใจเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นได้แต่มากกว่าคำว่ากำลังใจให้เรากลับไปมองว่าวันนี้ครับงานที่เราทำเราจะทำเพื่อใคร
ครับ ครับ อาครับ อืม ครับ ครับ
ต้องการชีวิตเป็นแบบไหนนั่นแหละครับกำลังใจที่ทำได้ดีที่สุดเลย
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้สึกดีๆนะครับที่รายการของเรากำลังจะส่งถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ทางบ้านต้องบอกว่าคุณนครเป็นบุคคลตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่เป็นความภูมิใจของกิฟฟารีนนะครับที่มีทั้งความอดทนมีวินัยและก็มีความมุ่งมั่นในการทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้คือคุณนครด้วยนะครับและก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเราครับผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
Giffarine Ultimate Long Lasting Lip Gloss เพื่อริมฝีปากสวยของคุณครับและในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกพิเศษที่จะมอบให้กับแขกรับเชิญของเราด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Giffarine นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ GIFF Inspire ได้เป็นประจำทาง Giffarine Channel นะครับครั้งต่อไปแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร ท่านต้องคอยติดตามชมกันให้ได้ อย่าพลาดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมและคุณนครต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ